ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า การเป็นราชาเทพตอนที่หนึ่ง เมืองหูหยาง ห้องอันเงียบสงบ ในคฤหาสน์ของท่านผู้ครองเมือง หลัวเฟิงสวมชุดสีเงิน นั่งขัดสมาธิวัสดุของโลก ทั้งสิบที่เขาสร้างขึ้นนั้นอ้างอิงจาก ราชาสัตว์ร้ายแห่งภูเขาสีเงิน ชุดคลุมของเขาทำจากพลังที่ควบแน่นตามธรรมชาติ และความเหนียวแน่นของชุดคลุมนั้นไม่มีวันลบเลือน หู จากพื้นที่อันวุ่นวายโลก ภายในที่เปิดกว้างขึ้น ก็กลายเป็นสิ่งที่ทรงพลังและมั่นคงยิ่งขึ้น การได้รู้จักกับรูปแบบชีวิตของโลกนี้ ทำให้ข้าคุ้นเคยกับความสามารถของตัวเองมากขึ้น ต่อไปก็ถึงเวลาที่จะทำความเข้าใจ วิธีลับในการใช้รูปแบบชีวิตของโลกนี้ หลัวเฟิงมองไปที่ฝ่ามือของเขา ซึ่งบรรจุพลังที่ไม่มีที่สิ้นสุด บูม จู่ๆออร่าบนฝ่ามือของหลัวเฟิงก็พุ่งพล่านขึ้นมา ก่อนหน้านี้รูปแบบที่เลียนแบบสิ่งมีชีวิตในชั้นความโกลาหลไม่สามารถเผาผลาญพลังได้ แต่พลังของรูปแบบโลกสิบทิศทาง นี้สามารถเผาไหม้และระเบิดได้ในระดับที่มากกว่า หลัวเฟิงสังเกตพลังที่ปะทุออกมาจากฝ่ามือของเขา แต่เมื่อมันแตกออกความต้องการต่อจิตวิญญาณและเจตจำนงก็สูงขึ้นเช่นกัน วิธีลับในการเผาไหม้พลังงานก็จำเป็นต้องเข้าใจมันเช่นกัน หลัวเฟิงโชคดีมากที่รูปแบบชีวิตโลก ซึ่งเป็นมรดกพิเศษมีเทคนิคลับมากมายที่สนับสนุน ปัญหาเดียวคือในระดับของอาณาจักรแห่งความโกลาหล การจะเข้าใจเทคนิคลับเหล่านี้เป็นเรื่องยากมาก เมืองหลวงของอาณาจักรอาหารครอบคลุมพื้นที่ที่กว้างใหญ่ และในใจกลางเมืองหลวงมีพระราชวังที่สง่างาม ซึ่งก็คือพระราชวังของท่านหลอดเทียนคุณ ภายในพระราชวัง พระราชา ชื่อของราชาเทพทั้งสี่องค์ของอาณาจักรอาหารนั้น แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด บรรพบุรุษหวูเซียง บรรพบุรุษของปีศาจดาบ และราชาเทียนคุณใช้ชีวิตร่วมกันทั้งชีวิต และความตายเมื่อพวกเขาอยู่ในระดับแรกของราชาเทพ พวกเขาต่อสู้ร่วมกัน และก่อตั้งอาณาจักรร่วมกัน แม้ว่าราชาเทียนคุณจะกลายเป็นราชาก็ตาม ในระดับที่สองของราชาเทพ พวกเขายังคงเป็นพี่น้องกัน อีกสองคนคือราชาเทพหลิวหยู และราชาเทพยอดกะโหลกได้รับเชิญให้เข้าร่วมในภายหลัง ในเวลานั้นผู้นำของอาณาจักรเทียนคุณอยู่ในระดับที่สองของราชาเทพแล้ว ทุกท่าน ท่านเทียนคุณนั่งที่ที่นั่งหลัก แม้ว่าเขาจะนั่งอยู่ตรงนั้น แต่ความหวาดกลัวของพลังงานที่มองไม่เห็นก็ยังทำให้คนอีกสี่คนกลั้นหายใจ พวกเขาทั้งหมดรู้ดีว่าผู้นำของอาณาจักรเทียนคุณได้รับสายเลือดหุนหยวนที่ลึกซึ้งกว่าจากอาณาจักรโบราณหยานเฟิง และยังเปลี่ยนสายเลือดเป็นสายเลือดหุนหยวนอีกด้วย ความแข็งแกร่งของเขาไม่สามารถเทียบได้กับราชาเทพที่เพิ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่งในระดับที่สอง สิ่งมีชีวิตระดับที่สองของราชาเทพล้วนเป็นผู้ปกครองของฝ่ายเดียวกัน ในตอนแรกพวกเขาทั้งหมดต้องการโจมตี อาณาจักรสูงสุดด้วยตัวของพวกเขาเอง เพราะทุกคนรู้ดีว่าการฝึกฝนสายเลือดหุนหยวนนั้นมีผลที่ตามมามากมาย แต่เมื่อเวลาผ่านไปผู้ที่อยู่ในขั้นที่สองของราชาเทพจะตระหนักได้ว่า ขั้นสูงสุดของราชาเทพนั้นห่างไกลจากพวกเขาแค่ไหน เมื่อช่องว่างใหญ่เกินไป พวกเขาจะหมดหวัง เจ้าจะต้องเลือกเส้นทางอื่นด้วยความช่วยเหลือจากพลังภายนอก เลือกเส้นทางสายเลือดด้วยความช่วยเหลือจากสายเลือด หุนหยวน จักรพรรดิทั้งหกของอาณาจักรโบราณหยานเฟิงได้รับการฝึกฝนด้วยความช่วยเหลือจากสายเลือดฮู่หยวน เมื่อนับรวมชีวิตก่อนหน้าของสามีเทพของพวกเขาแล้ว พวกเขาอาจเรียกได้ว่าเป็นจักรพรรดิทั้งเจ็ดของเส้นทางสายเลือด จักรพรรดิแห่งอาณาจักรสายฟ้าโบราณล้วนสืบเชื้อสายมาจากฮูหยวน ราชวงศ์ของอาณาจักรโบราณทั้งสองต่างก็เลือกเส้นทางนี้ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ราบรื่นจริงๆ ปัญหาทั้งหมดไม่สามารถปกปิดข้อดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเส้นทางนี้ได้ การปรับปรุงความแข็งแกร่งอย่างเห็นได้ชัด สิ่งมีชีวิตทรงพลังที่ไม่ใช่สมาชิกของราชวงศ์ทีละคน หลังจากที่ตกอยู่ในคอขวดก็หันเข้าสู่สายเลือดหุนหยวน แม้ว่าสายเลือดหุนหยวนและทรัพยากรเสริมมากมายที่พวกเขาได้รับจะน้อยกว่าของจักรพรรดิและกษัตริย์ของทั้งสองประเทศโบราณมากก็ตาม แต่พวกเขาก็ยังสามารถพัฒนาความแข็งแกร่งได้อย่างมาก ข้าร่วมมือกับเพื่อนๆของข้าเพื่อซุ่มโจมตีในดินแดนสมบัติของเทียนเหอ โดยหวังว่าจะทำลายร่างที่แท้จริงของผู้นำอาณาจักรหยูได้ในครั้งเดียว ท่านเทียนคุณกล่าว ตราบใดที่ร่างที่แท้จริงของเขาถูกทำลาย เขาจะมีสายเลือดหุนหยวน ซึ่งเขาต้องจ่ายราคาสูง เพื่อมัน ทรัพยากรจำนวนมากที่ได้มาก็สูญเปล่าไป นี่คือข้อบกพร่องในเส้นทางการฝึกฝนของสายเลือด หุนหยวนทรัพยากรจำนวนมาก ถูกใช้ไปกับร่างกาย เมื่อร่างกายจริงตายไป อาจเรียกได้ว่าล้มละลาย การฝึกฝนอีกครั้งด้วยความช่วยเหลือของผู้แบกรับการฟื้นคืนชีพนั้นเหมือนการเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดอีกครั้ง และผู้ที่พึ่งพาการฝึกฝนของตนเอง สามารถฟื้นคืนพลังสูงสุดได้อย่างรวดเร็ว แม้ว่าจะกลับชาติมาเกิดใหม่ก็ตาม ผู้นำของอาณาจักรหยูได้รับบาดเจ็บสาหัส และหลบหนีลงไปในส่วนลึกของแม่น้ำเทียนเหอ เราพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อตามล่าเขา และซ่อนตัวทุกที่ที่เขาตกอยู่ในอันตราย ผู้นำของอาณาจักรเทียนคุณส่ายหัว ดังนั้นเพื่อนของข้าและข้าจึงตัดสินใจที่จะข่มเหงเขาจากภายนอก ราชาเทพทั้งสี่แห่งอาณาจักรอาหารกำลังฟังอยู่ พวกเขาถูกบังคับจากโลกภายนอกหรือเปล่า พรมแดนระหว่างประเทศของเราแห่งชีและประเทศอยู่กำลังเคลื่อนตัวเข้าหาประเทศอยู่ ผู้นำของเทียนคุณกล่าวว่า อย่าไปเร็วเกินไปเรากำลังยึดครองรัฐที่วุ่นวายทีละรัฐ ข้าอยากรู้ว่าผู้นำของประเทศอยู่ยังมีความอดทนที่จะซ่อนตัวในเทียนฮานเน่หรือไม่ มหัศจรรย์ บรรพบุรุษอูเซียงกล่าวด้วยความตื่นเต้นหลังจากได้ยินเรื่องนี้ ผู้นำของอาณาจักรอยู่ไม่มีความสามารถในการโคลนตัวเอง เขามีทางเลือกเพียงสองทาง คือซ่อนตัวอยู่ในเทียนเหอ และเฝ้าดูอาณาจักรอยู่ถูกรุกรานและเล็กลงเรื่อยๆ หรือไม่ก็ยอมแพ้ร่างกายที่แท้จริง ฝึกฝนร่างกายใหม่เพื่อปกป้องประเทศ หลังจากที่สละร่างกายที่แท้จริงของเขา และฝึกฝนใหม่อีกครั้ง แม้ว่าความแข็งแกร่งของเขาจะลดลงอย่างมาก เขาก็ยังคงอยู่ในระดับที่สองของราชาเทพ และยังคงมีผลกระทบยับยั้งอยู่ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าราชาเทพแห่งอาณาจักรอยู่เข้ามาแทรกแซง ราชาเทพสเกลพิกถาม ข้าพวกที่ขวางทางไง เจ้าเมืองเทียนคุณกล่าวอย่างใจเย็น เรื่องนี้ข้าและสหายหลายคนเป็นคนตัดสินใจ เจ้าเมืองแห่งอาณาจักรหยูต้องถูกขับไล่จากเทียนเหอ สายเลือดหุนหยวนของเขาดีกว่า พวกเราในการสำรวจเทียนเหอ มีข้อดีมากกว่า กษัตริย์เทพอีกสี่องค์ก็เข้าใจ สำหรับพวกเขาซึ่งเป็นราชาเทพระดับแรกนั้น เป็นเรื่องยากยิ่งที่จะเข้าไปในดินแดนสมบัติที่พบได้ทั่วไปที่สุด นั่นคือ พื้นที่อนันต์ บรรพบุรุษแห่งอูเซียง ซึ่งอยู่ท่ามกลางพวกเขาอาศัยมิตรภาพกับพี่ชายของเขา และขายตัวให้กับพระราชวังสองอาณาจักร ดังนั้นเขาจึงมีโอกาสได้ไปยังพื้นที่อนันต์ สมบัติล้ำค่าอีกหรือ พวกเขาไม่กล้าแม้แต่จะคิดถึงคุณสมบัติที่จะเข้าไป ที่นี่คือสถานที่ที่เหล่าเทพและกษัตริย์ระดับที่สองมาแข่งขันกัน ผู้ที่อยู่ในระดับแรกของราชาเทพ วิธีที่มั่นคงที่สุดสำหรับพวกเขาในการได้รับทรัพยากรคือ การพึ่งพาดินแดนของตนเอง ดินแดนอันกว้างใหญ่แห่งนี้ ผลิตสมบัติหายากทุกประเภทจากโลกอย่างต่อเนื่อง และยังมี ค่าธรรมเนียมที่อยู่อาศัยในหลายเมือง แม้ว่าจะไม่มาก แต่ก็สามารถสะสมได้เมื่อเวลาผ่านไป ท้ายที่สุดแล้วนี่คือรายได้ที่ใหญ่ที่สุดในระดับแรกของราชาเทพ แต่ผู้นำของอาณาจักรเทียนคุณกลับดูถูกมัน เขากำลังจับตาดูทรัพยากรในดินแดนอันล้ำค่าอย่าง เทียนเหอ ทรัพยากรเทียนเหอเป็นประโยชน์อย่างมาก ต่อผู้ฝึกฝนสายเลือดฮุนหยวนที่ชื่นชอบน้ำ หากผู้นำของอาณาจักรอยู่ไม่ปรากฏตัว ราชาเทพองค์อื่นๆ เพียงไม่กี่องค์ก็คงจะกล้าลงมือทำอะไรสักอย่าง หากพวกเขากล้าลงมือทำอะไรสักอย่าง พวกเขาจะซ่อนตัวอยู่ห่างไกล หากร่างที่แท้จริงของพวกเขาถูกทำลาย ราชาอสูรดาบกล่าวจากด้านข้าง แต่พี่ใหญ่ หลัวเหอต้าเซิงก็มีเมืองที่ชื่อว่าเมืองหูหยางอยู่ตรงชายแดนด้วย เราต้องการลงมือทำอะไรสักอย่างหรือไม่ หลัวเหอหรือ เจ้าเมืองเทียนคุณยิ้มเบาๆ มันก็แค่เมืองหนึ่งให้มันไปเถอะ จุดประสงค์ของเราคือบังคับเจ้าเมืองอยู่ มันเป็นข้อได้เปรียบสำหรับเขา บรรพบุรุษวูเซียงกล่าวจากด้านข้าง เจ้าจะต้องวางแผนการรุกรานอย่างละเอียด ข้าขอเพียงข้อเดียวคือทำมันให้เร็วที่สุด ท่านเทียนคุณสั่ง ข้าต้องการดูว่าท่านอยู่จะทนได้หรือไม่ ครับ บรรพบุรุษวูเซียง ราชาอสูรดาบเทพราชาหลิวอยู่ และราชาอดหัวกะโหลกปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคารพ นอกเมืองหูหยางหลัวเฟิง ซึ่งสวมชุดสีเงินอยู่ในป่าบนภูเขา เขามองไปที่ต้นไม้ที่มีดอกไม้สีม่วง เติบโตอยู่ตรงหน้าเขา เมื่อเขาเอื้อมมือไป สัมผัสดอกไม้สีม่วง ดอกไม้สีม่วงนั้นก็แกว่งไกวและรัศมีก็แข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็ว จากพืชธรรมดาลมหายใจ จะเข้าถึงระดับเทพที่แท้จริง ระดับเทพที่แท้จริงแห่งความว่างเปล่า และแม้แต่ระดับเทพที่แท้จริงชั่วนิรันดร์ได้อย่างรวดเร็ว ปัง ดอกไม้สีม่วงระเบิด และกลายเป็นขี้เถ้า แม้แต่สิ่งมีชีวิตระดับเทพที่แท้จริงชั่วนิรันดร์ก็ยังไม่สามารถส่องสว่างได้ หลัวเฟิงส่ายหัวเล็กน้อย มีสิ่งมีชีวิตโบราณบางตัวในทวีปต้นกำเนิดที่สามารถส่องสว่างพลังการต่อสู้ระดับราชาเทพได้ ช่องว่างนี้ไม่ธรรมดา หลัวเฟิงเดินไปที่ต้นไม้ผลไม้สีแดง ด้านข้าง และพยายามเอื้อมมือออกไปอีกเล็กน้อย ต้นไม้ผลไม้สีแดงแกว่งไกวไปตามรัศมีที่พุ่งพล่าน จากนั้นเมื่อไปถึงรัศมีระดับเทพแท้จริงนิรันดร์ มันก็พังทลายลงอย่างสมบูรณ์และกลายเป็นขี้เถ้า ลองอีกครั้ง หลัวเฟิงพยายามทำให้ดอกไม้ต้นไม้ และแม้แต่ก้อนหินแข็งแข็งสว่างขึ้นทีละชิ้น แต่ทุกอย่างกลับกลายเป็นขี้เถ้า สัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง ที่ห่างออกไปเห็นภาพนี้ และเมื่อมันเห็นว่ารัศมีของดอกไม้ และพืชสามารถเข้าถึงระดับเทพแท้จริงนิรันดร์ได้ และกลายเป็นขี้เถ้าลอย มันก็กลัวและวิ่งหนีไปทันที มีปัญหาอะไร หลัวเฟิงยืนอยู่ในป่า และรู้สึกหดหู่ใจ คิดอย่างหนักว่ามีอะไรผิดพลาดกับการผสมผสานของสาขาชีวิตทั้งหก ในการคิดอย่างหนัก มีการปะทะกันหลายครั้ง ระหว่างสาขาชีวิตทั้งหกสาขา และทันใดนั้น สาขาชีวิตที่สมบูรณ์ก็ปรากฏขึ้นในใจของข้า ฮะ หลัวเฟิงตกตะลึง สาขาจิตวิญญาณ หลัวเฟิงรู้สึกว่าเขาสามารถเข้าใจมันได้อย่างง่ายดาย โดยการเข้าใจหกสาขาของต้นกำเนิดของชีวิต แต่เขาเพียงแค่ทำตามคำแนะนำของสายเลือดพิเศษ และไม่ได้แสวงหาการตรัสรู้โดยเจตนา แทนที่จะทำเช่นนั้น เขาจึงมุ่งเน้นไปที่การทำความเข้าใจ ความลับระดับสูงในระดับที่ต่ำกว่า แต่ในขณะนี้โดยที่ไม่ได้ตั้งใจเข้าใจ สาขาแห่งชีวิตทางจิตวิญญาณก็ได้เกิดขึ้นแล้วในใจของข้า ดังนั้นนี่คือสาขาจิตวิญญาณที่สมบูรณ์ของชีวิต หลัวเฟิงเข้าใจเรื่องนี้ด้วยความรอบคอบ บูม บูม เมื่อหลัวเฟิงตระหนักถึงกิ่งก้านแห่งชีวิตที่สมบูรณ์ เขาก็รู้สึกซาบซึ้งและเข้าใจอย่างเป็นธรรมชาติว่ายังมีกิ่งก้านอีกสองกิ่ง กิ่งก้านทั้งสองของต้นกำเนิดของชีวิต และร่างกายของชีวิต คือสิ่งที่เขาเข้าใจมานานที่สุด ท่านตระหนักถึงสามสาขาหลักแล้วหรือไม่ หลัวเฟิงยิ้ม สัมผัสสามสาขาหลัก และเปรียบเทียบกับวิธีลับของรูปแบบโลกสิบทิศทาง แรงบันดาลใจปรากฏขึ้นในจิตใจของข้า และข้าก็เข้าใจรูปแบบของโลกในทิศทั้งสิบได้ลึกซึ้งมากขึ้น ทันใดนั้น สาขาหลักทั้งสามที่เหลือก็เข้าใจ เช่นกัน สาขาโลหิตเป็นสาขาที่มีชื่อเสียงมากของเส้นทางต้นกำเนิดแห่งชีวิต ราชาเทพหลายองค์จากเส้นทางอื่นต่างกระตือรือร้นที่จะเข้าใจสาขานี้ เพราะมันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการฝึกฝนสายเลือดหุนหยวน สาขาพลังชีวิต เมื่อบรรลุสาขานี้แล้ว พลังชีวิตจะแข็งแกร่งมาก ถึงแม้ว่าพลังศักดิ์สิทธิ์จะถูกทำลายไป แต่ก็สามารถฟื้นคืนขึ้นมาได้เองตามธรรมชาติ การกำจัดมันให้หมดสิ้นไปนั้นยากกว่าหลายร้อยหลายพันเท่า สาขาแห่งชีวิตและความตายนอกทวีปต้นกำเนิดมีเส้นทางแห่งต้นกำเนิดแห่งความตายในตำนานซึ่งโดยธรรมชาติแล้วมีหลายแง่มุมมากเกินไป สาขาแห่งความตาย ของเส้นทางแห่งต้นกำเนิดแห่งชีวิตเป็นเพียงแง่มุมหนึ่งของชีวิต เมื่อชีวิตมีความตายเท่านั้นจึงจะมีการเกิดใหม่ที่ดีกว่าได้ หลังจากสะสมจนครบแล้วข้าก็ตระหนักถึงสาขาหนึ่งแต่มีอิทธิพลอย่างต่อเนื่อง แน่นอนว่าสาขาทั้งหกสาขาได้รับการตระหนักแล้ว หลัวเฟิงมีความสุขมาก โมโรซาก็ได้ตระหนักถึงหกสาขาหลักในครั้งเดียวเช่นกัน แม้ว่าจะมีความแตกต่างเล็กน้อยระหว่างเขาและข้า แต่ข้าก็ตระหนักถึงทั้งหกสาขาในถ้วยชา เมื่อเทียบกับสิ่งนี้ การสะสมมหาหนทางแห่งการทำลายล้างของข้าจะอ่อนแอกว่ามาก หลัวเฟิงเข้าใจเรื่องนี้ในแง่หนึ่ง ความลึกลับเกี่ยวกับต้นกำเนิดการทำลายล้างที่โมโรซาแสดงให้เห็นนั้นไม่สมบูรณ์เท่ากับความตกตะลึงที่แสดงออกมาจากเส้นทางแห่งต้นกำเนิดของชีวิตของจักรวาลดั้งเดิมและผลของความเข้าใจนั้นอ่อนแอกว่ามาก ในทางกลับกันพลังงานส่วนใหญ่ของหลัวเฟิงจะอุทิศให้กับรูปร่างของโลกในสิบทิศทาง ท้ายที่สุดแล้ววิธีการเปลี่ยนแปลงนั้นเหมาะสมที่สุดสำหรับเส้นทางนี้ ตอนนี้ข้าเข้าใจแล้ว ถ้าอย่างนั้นจงเป็นพระเจ้าแผ่นดินเถิด หลัวเฟิงไม่ได้มีความคิดเรื่องการผัดวันประกันพรุ่งเลย